จริงๆแล้วมันต้องกระแทกแบบนี้ให้ถึงหลังต้องกระแทก แต่ผมฝึกให้มันทำยังไงให้ถูกเวลาถูกบอลให้มันถึงหลังแค่นั้นเองตอนนั้นผมฝึกแล้ว เล่นจริงๆใช้ไม่ได้เพื่อนยิงตาย แต่ยิงยากหน่อยแค่นั้นเอง อย่าถ่ายน้ำหนักก่อนนะ ไม่ตามองกำแพงอย่างเดียวอย่าไปคิดตามองกำแพงอย่างเดียวมองไม่อย่าไปมองไม้ดิ มองไปข้างหน้าอย่างเดียว มองคิดว่าบอลวิ่งมาแล้ว ไม่ถ่ายน้ำหนักก่อนแล้วถ่ายน้ำหนักก่อนนี่ จับกิ๊บไว้ดีๆนะกิ๊บมันอยู่ที่กิ๊บหรอกบอลจะพุ่งไม่พุ่ง ข้อมืออ่อนๆ พอคล่องแล้วไหลคราวนี้ไหลกดบอลเลย ถ้าถูกแบบธรรมดาถ้าถูกแบบที่คือลำมัน อันนี้คือออก แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คือใช้ไหล่กด มันไม่ออกแล้วเพราะว่าไหล่กดมันพอถูกปั้งไอ้ตัวนี้มันลงล่าง ถ้าไหล่กดนะ ไอ้ตัวนี้มันลงล่างไง แต่ว่าถ้าคือ ลำเมื่อกี้นะ ไอ้แบบนี้ออก แบบนี้ออก ต้องใช้ไหล่กด บอลนิดนึงให้หัวไม้มันลงมานิดนึง ไหล่กด ไหล่กด ไม่ต้องมากไม่ต้องมากนิดเดียว ให้ไหล่หลวมๆไหล่หลวมๆข้อมือหลวมๆตามองหน้า อย่าไปคิดถึงมือซ้ายมือขวาขาซ้ายขาขวาไม่ต้องคิด อย่ารีบถ่ายน้ำหนัก ถูกบอลแล้วค่อยถ่าย ไอ้นี่ถ้าแบบนี้คือ บอลช้าถ้าบอลเร็วต้องเร็วอีก เร็วอีก อย่าเก่งแต่ว่าเร็วเร็วอย่าเก่ง นี่สองจังหวะ เมื่อกี้สองจังหวะรู้ไหม จังหวะเดียว ห้ามสองจังหวะ ดูบอลแม่นๆบอลกำลังวิ่งจังหวะเดียว เอไม่มาอะไรมาบอกแล้ว
เมาอีกเหรอ <chuckles>